เนาะ
สอนกุ้ง
เอ อเก็บขี้เหยอะออกเพิ่นว่านี่ ถ่าเก็บถ่า นี่ครับ สวัสดีครับ เอ็กซ์มุกดาพาเลาะครับ มื้อนี้นะครับเนาะเฮาอยู่สวน Olive ครับอยู่สวน Olive อ่ามื้อนี้เฮามาเฮ็ดงาน Olive เป็นงานอ่า อ่าใหม่ของ ทีมงานพวกเฮาเนาะครับเนาะครับเดี๋ยว มื้อนี้จะพาพี่น้องเบิ่งภาพบรรยากาศครับอ่าการทำงาน อ่า Olive ครับกะ กะตอนนี้ก็เฮ็ดมาได้ประมาณ สี่ห้า มื้อแล้วครับกะอีกประมาณ สองสาม มื้อก็จะปิดจ็อบที่นี่ครับกะ เฮากะ ยับไปอันเฮ็ดงานที่เดิมเฮาครับก็คือปลูกในโดมให้มันเสร็จอีกสอง สองลายสอง สองโดมครับก็คือเฮาก็สิได้กลับ อ่าไปเก็บสตรอเบอรี่ไปเก็บสตรอเบอรี่คือเก่าก็ขึ้นไปที่คิวแลนด์ครับ ในประมาณที่คิดๆกันไว้ก็ประมาณสิ้นเดือนนี้นะครับเนาะ ครับ ครับก็ขออ่าบอก พี่น้องเฮานะครับเนาะการทำคลิปของเอ็กซ์มุกดาครับ อ่าก็เฮ็ดคลิป อ่าให้พี่น้องครับเป็นวิทยาทานนะครับเนาะ ครับที่ประเทศออสเตรเลียครับ ก็คือในช่วงนี้ก็เป็นอ่าโซเชียลนะครับเนาะเฮากะ ถ้ามีหยังอ่าอยากให้พี่น้องเห็นเฮากะ ลงลงคลิปกันอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะผมก็อีกคนนึงผมก็อยากให้พี่น้องเห็นครับการทำงานที่ประเทศออสเตรเลียครับ ซึ่งผมเองก็บ่ได้หวังผลประโยชน์หยังครับใครที่เอาคลิปเอ็กซ์มุกดาครับ เอ็กซ์มุกดาพอรอเฮาไป เฮ็ดในสิ่งที่เสื่อมเสียครับหรือว่า อ่าไปแอบอ้างทำผลประโยชน์ สิ่ง ใดก็ตามแต่ครับก็ อ่าให้พี่น้องเฮาครับก็ทักมาบอกในเพจเอ็กซ์มุกดาพาเลาะครับก็จะได้ดำเนินคดีกันไปนะครับเนาะหรือว่าจะตักเตือนกันไปครับเพราะว่าเอ็กซ์มุกดาบ่ได้ อ่าให้นำคลิป ไปแสวงหาประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นครับเพื่อเป็นวิทยาทานเท่านั้นเอง ครับ โอเคนะครับเนาะเดี๋ยวผมก็สิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งการทำงานครับมื้อนี้แล้วก็เบิ่งอุปกรณ์การทำงานครับเพื่อไปสินำ อุปกรณ์สิ่งนี้ครับอาจจะบ้านเฮาจะบ่ได้เฮ็ดเกี่ยวกับ Olive ก็ได้อาจจะไปต่อยมะขามต่อยหยังครับ อาจจะเป็นความรู้ของเฮาเนาะพี่น้องนะครับครับก็ขออ่าเสื้อนะครับเด้อเสื้อ เอฟ ซี เอ็กซ์ มุกดาพาเลาะครับนี่ครับเป็นเสื้อครับ ผมทำมาหนึ่งร้อยตัวครับตอนนี้ก็ใกล้ๆเบิดแล้วครับ ก็เหลือประมาณ สามสิบสี่สิบ ตัวครับก็ไผสนใจครับ สนับสนุนให้กำลังใจเอ็กซ์มุกดาพาเลาะครับก็เข้าไป อ่าสั่งในเพจเอ็กซ์มุกดาพาเลาะนะครับเนาะ ครับก็ให้กำลังใจซื้อกันละกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ก็สองร้อยเก้าสิบเก้าครับสองร้อยเก้าสิบเก้าส่งฟรีนะครับเด้อทั่วประเทศไทยครับผมในสำหรับ เพื่อนๆที่อยู่ออสเตรเลียต้องการเสื้อครับก็เดี๋ยว ในรอบหน้าก็สิได้เฮ็ดส่งมาครับ ให้พี่น้องเขาได้ใส่กันโอเคครับ บ่หลายใจห่างเนาะพี่น้องเขาก็ไปติดตาม กันเบิ่งนะครับการทำงานอุปกรณ์ครับทุกอย่างครับภาพบรรยากาศการทำงานครับ ครับ นี่เนาะครับเนาะคือเป็นฟาร์ม Olive ครับฝั่งนี้เก็บไปแล้วครับ อ่าเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งครับ ครับฟาร์มนี้ก็ติดติดทะเลครับใกล้ๆกับฟาร์มสตรอเบอรี่ที่ผมเฮ็ดอยู่ ลายส่วนฝั่งนั้นก็พากันเฮ็ดไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะครับนี่ นี่ครับคือ Olive ครับ นี่ครับหมาก Olive เป็นแบบนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นครับ อ่าหรือว่าบ้านเฮาเอิ้นว่า อ่าหมากหยังเนาะพี่น้อง มะกอกเห็นไหมครับเขาเรียกว่ามะกอกเขาไปเฮ็ดหยังผมก็ยังบ่ฮู้ครับ อาจจะ ถ้า Olive กับ oil เนาะ olive oil ครับประมาณนี้นี่ครับ หรือว่าคนไทยเขาก็ไปดองบ่ครับไปดองกับแกล้มบ่ครับประมาณนี้เนาะพี่น้องก็เบิ่งเอาครับไผฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกเอ็กมุกดาแน่ครับเอ็กมุกดาก็มีความรู้เนาะพี่น้องเขาให้ อ่ามาเก็บก็เก็บอย่างเดียวครับบ่ฮู้ว่าเขาไปเฮ็ดหยังครับหน้าที่เขาคือเก็บ เก็บลงให้เขาเนาะครับเนาะเอาเวลาครับ งานนี้ก็ถือว่า เป็นงานใหม่แล้วก็ สำหรับเอ็กมุกดาก็หนักพอสมควรครับก็ทุกๆคนแหละครับก็เอ่ยปากว่าหนัก เพราะว่ามันก็ ถือไม้ซอยแล้วเขาว่าเนาะครับถือไม้ซอยไม่แมนครับนี่ครับ ตีลงมาแล้วครับ อันนี้คือตีลงมาแล้วครับปูผาแยง ครับปูผาแยงแบบนี้แล้วก็ตีลงมาครับ นี่ครับ นี่ครับดกกระดกพี่น้องเอ้ยนี่ครับ บ่ฮู้เขาไปเฮ็ดหยังครับแต่เฮ็ดดองกระดอง ได้ยินว่าเขาดองครับแต่บ่ฮู้ดองแบบใดเนาะครับเนาะ นี่ครับเดี๋ยวตอนนี้ก็พี่ๆเพิ่นพักเบรกครับเดี๋ยวผมก็สิให้เบิ่ง อ่าการทำงานเขาทำงานแบบใดวิธีการแบบใดครับ ครับอ่านี่ก็เบิ่งครับตัวนี้จะเป็นองุ่นครับเพิ่นปลูกองุ่น แล้วก็ตอนนั้นกำลังตัดหญ้าเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมก็สิไปเก็บอยู่ฝั่งนั้นครับ งานประมาณ สามสี่ วันครับน่าจะเสร็จแล้ว ครับแล้วก็สิ้นเดี๋ยวก็เตรียมตัวขึ้นคิดแลนด์เก็บสตรอเบอรี่คือเก่าเนาะพี่น้องเขาก็ฝากเบิ่งเนาะครับเนาะ อ่าฝากติดตามกันครับ ครับนี่ครับเขาก็ใส่กล้อง ใส่กล้องแบบนี้ครับนี่ นี่ครับ ใส่กล้องไว้นี่ก็เต็มมีรถหกล้อมาเก็บเนาะพี่น้องเนาะ ครับอันนี้คือ ตัวนี้จะเป็นแถวยาวนะครับบูยาวขนาดไหน ครับ นี่ครับอุปกรณ์ที่เขาใส่ครับอ่า นี่ครับ ตัวนี้นี่เป็นปืนลมครับเป็นปืนลมที่เขาใส่ครับนี่ นี่ดัดแปลงมาเขาเสียบลงอยู่เสียบลมอยู่ตูดเนาะครับเนาะ เสียบลมอยู่ตูดครับ นี่ครับ เป็นไม้สาวไม้แม่นคือบ้านเฮานั่นแหละครับ ตีแต่อ่า ช่วงก่อนๆที่พี่ๆเขามาทำครับคนไทยเนี่ยแหละมาเฮ็ดอยู่นี่ก็เพิ่นว่าใส่ไม้เอาครับไม้ตีครับไม้สาวตีปั้มปั้มปั้มเอาเลยครับแต่ว่า ตอนนี้เพิ่นก็ประยุกต์มาเฮ็ดแบบนี้ครับนี่ ก็ใส่ระบบไฮดรอลิกเนาะครับเนาะอันนี้ใส่ลมในการขับเคลื่อนให้มันขยับเพื่อตีลูก Olive ลงมานี่ครับ ไผสามารถเอาไปดัดแปลงใส่กะ ลองเบิ่งครับนี่ครับ ไผเป็นช่างมีฝีมือก็สามารถเฮ็ดขายได้เนาะครับเนาะ ครับนี่เพื่อแม่นมะขามบ้านเฮา ครับมา นี่ครับอีกเครื่องรุ่นหนึงครับเป็นแบบนี้ครับนี่ เป็น อ่าลักษณะคล้ายๆกันเป็นไม้สาวแต่ ตูดมันจะเป็น เครื่องไอ้ตัดหญ้าบ้านเฮาเนาะครับเนาะก็มาดัดแปลงเอาครับนี่ เครื่องตัดหญ้าครับกี่แรงกับบ่ฮู้ก็เฮาก็เบิ่งเอา ครับนี่ ครับ ก็เป็นตัวนี้ใส่ไฮดรอลิกคือกันครับนี่ ตัวนี้ครับนี่เฮ็ดแบบนี้ขยับ อ่าตัวนี้จะขึ้นจะลงขยับขึ้นขยับลงเนาะพี่น้องแล้วก็เฮ็ดให้ตัวนี้ขยับพี่น้องนี่ขยับแล้วก็ เฮ็ดให้มันตีนะครับมันตี ครับบ่ฮู้ว่ามันจะแพ้แรงกันเท่าใดครับโอ้ต่อยประขามบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ครับนี่เฮ็ด ใครมีฝีมือก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับเพื่อได้ขาย ครับเนาะอ่านี่ครับสายสายนี่เป็นสายลมครับจะมีสองสองระบบเนาะครับเนาะมาเบิ่งปั๊มลมครับ นี่ครับ ปั๊มลมใส่ท้ายรถขยับตลอดครับ นี่ครับ นี่ครับกับปั๊มลมอันนี้ตัวนี้ ปั๊มลมใส่น้ำมันเนาะพี่น้องเนาะครับ ทำงานทำงานตลอดในระหว่างเราทำงานครับ นี่ครับอ่ะเบิ่ง เบิ่งไกลๆพี่น้องผมโหไกลทำไมพวกผมก็ต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆจนเสร็จ พี่เจ้าฟาร์มนี่ก็ กลับไปโดมไปปลูกผลไม้คือเก่าเอ้ยปลูกไอ้สตรอเบอรี่คือเก่า ปัดโธ อีกไกลอยู่พี่น้อง สำหรับ ข้างถนนที่เพื่อนปลูกไว้ครับ งานนี้ก็เฮ็ดกันแค่ประมาณแปดชั่วโมงนะครับพวกผมก็ได้เพราะว่ามันเมื่อย ครับเพราะว่างานมัน มันต้องถือไม้เนาะครับเนาะ อ่าในส่วนของหมูยิงก็ขยับขยับผ่าแยงไปเรื่อยๆครับแล้วก็กอกลงไอ้ ลงถังนี่ครับ ดูภาพบรรยากาศกัน นี่ครับ วันนี้ก็อยู่กับหัวหน้าป๋องครับผม ครับนี่หัวหน้าป๋องเพิ่น พามาเห็นงานงานไหนก็หนักๆทั้งนั้นแหละครับ <laughs> ครับโอเคเดี๋ยว ครับนี่ก็คือการทำงานนะครับเนาะการทำงาน Olive ครับนี่ครับ นี่ครับ Olive กับอันนี้ก็คือ น่าจะไปเฮ็ดน้ำมันนะครับพี่น้องครับนี่ให้พี่น้องเบิ่งภาพบรรยากาศนะครับการทำงาน แล้วก็วิธีการ นี่ครับนี่ ครับสี สีลงแบบนี้แหละครับนี่ สีลงแล้วก็สีร่วงลงมาข้างล่างนะครับเนาะ ครับก็สีร่วงลงมาข้างล่างกับปูผ่าแบบนี้ครับ ครับง่ายๆนี่ครับลูกเป็นลูกแบบนี้ครับลูกสีดำๆนี่ครับ พี่น้อง นี่ครับ อ่าให้พี่น้องเบิ่ง ครับอันนี้เป็นอ่าล้มครับ นี่ครับ สีลงมานี่หมูยิงกับเก็บเนาะพี่น้องเนาะ เก็บอ่าตัวนี้ ครับ นี่ครับ นี่หมูยิง ในส่วนของหมูหมูยิงกับผูพาครับนี่ ผูพาแล้วก็ลูกหล่นลงมาก็เก็บขึ้นรถครับจะมีรถมารับ นี่ครับ นี่ครับวันนี้ฮักเฮ็ดได้เบรกแรกเฮ็ดได้โลหนึ่งครับ ลายหนึ่งนะครับครับโอ้อีกหลายอยู่ครับน่าจะงานสามสี่มือ จำเป็นต้องมาเฮ็ดนี่ครับ ไปไหน
สบายรายได้ดี
สบายได้ดีครับสำหรับผู้หญิงผู้ชายนี่มือสั่นหมดแล้ว
ผู้ชายก็สั่นแล้ว
นี่ครับพี่ลิ้นครับ
ผู้ชายก็ไข่สั่น
ผู้ชายก็ไข่สั่นหมด
งานสบาย
ครับนี่พอดีมีโอกาสถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
ผู้ชายก็ไข่สั่นค่ะ ผู้หญิงก็สบายหน่อย
สบายหน่อยเนาะ เก็บใบออกคือเก็บบักลำไยน่ะเนาะ คือกันวะ
คือกัน
ครับนี่ครับอีกหลายอยู่ครับพี่น้องครับมันก็ต้องเฮ็ดให้แล้วนะครับ
แค่นี้ก็ประมาณอาทิตย์นึง
ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะครับนี่ นี่ครับ จะให้งานง่ายๆครับ ผมก็นี่ครับเห็นเครื่องแมชชีนแบบนี้ครับ ลักษณะเครื่องตัดหญ้านะครับพี่น้อง นี่ นี่เนาะครับนี่เครื่องนี่ผมก็สะพายอยู่ ครับ สะพายเครื่องตัดฝ่า โอ้นี่ครับล่วงลงงานนี้ก็จะปวดแขนแน่ครับจะปวดแขนจักหน่อยครับ นี่ ครับเดี๋ยวล่วงลง นี่ครับแจ๊ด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 อยู่เสียงพี่น้อง แค่เทละต้นครับพักได้สำนี้แล้วมื้อนี้ครับนี่ <laughs> กลับคืนมากลับไปกลับมาครับ นี่ครับใส่ตะกร้าสีชมพูนะพี่น้องเต็มแล้วเก็บใบออกครับ นี่ครับมันยิงกับมาถ่าแล้ว ถ่าเก็บถ่า นี่ครับ อ่าผมก็ซื้อให้พี่น้อง ให้พี่น้องเห็นนะครับว่าการทำงานที่ประเทศออสเตรเลียครับผมก็ จะให้พี่น้อง เห็นงานหลายๆที่สุดครับคืองานเกษตรที่ประเทศออสเตรเลียเขามีครับ
วิธีเห็ดนี่มาเพิ่งมาเพิ่งวิธีทำ
ครับ นี่ครับ
มาดูวิธี
เก็บมันยิงกับเก็บเนาะพี่น้องเนาะครับ
เห็ดนี่
นี่ครับเก็บ เก็บแบบนี้แหละครับพี่น้องมันยิงก็ได้ ครับ วันนี้ก็เห็นงานชั่วโมงนะพี่น้องเนาะครับเป็นงานชั่วโมง ครับงานนี้ไม่ได้เป็นงานเหมาครับนี่ เหยียบก็บ่ได้เด้อครับเด้อหมากดำๆนี่ วิธีการเพิ่นเอาไปเฮ็ดจังไดเฮาก็บ่ฮู้เนาะคือ
ไปเหยียบบ่ได้ไปเหยียบให้ยัง
บ่ได้เหยียบ นี่ครับก็เบื้องต้น บ้านบ้านเฮาเขาเอิ้นว่าหยังเอาปลาซิวอ่ะนี่ <laughs> เออ
ไหน ดางปลาซิวเหรอ
เออใส่ด่างใส่หยังไว้เนาะ
เออ
นี่ครับ ต้องต้องกันแบบนี้แหละครับเนี่ย
ขั้นตอนการเก็บนะคะ วิธีการส่งออกไม่รู้ค่ะ
ครับ
น้ำมันค่ะน้ำมันอย่าง
ทำไปทำน้ำมันนะคะ Olive
น้ำมัน Olive
น้ำมัน Olive เนาะ
ปีหนึ่งได้เก็บครั้งหนึ่งค่ะ
เออ
ต้นหนึ่งนี่ได้จักตะกร้านี่บ่ฮอดตะกร้าบ่
บางบางต้นก็ได้เต็ม
แล้วแต่
แล้วแต่ดกบ่ดกเนาะ
แล้วแต่ต้น
อืมบางต้นก็ได้สองตะกร้า
ครับ ครับ นี่เราวิธีการเฮ็ดน้ำมันเนาะ
อ่า
ทอดไข่กับประหยัดประหยัดนะครับเด้อน้ำมันก็เก็บไว้ใช้เด้อ <laughs> นี่ครับ
นี่แหละงานผู้หญิงสบายสบาย
<laughs>
สบายสบาย
ป๊าดคือเฮ็ดเก็บเอาใหญ่บ้านเฮา
เออลำไย
เออ
อันนี้อย่างนะเขาว่าไปไปสอนนกฮวกสอนหยังอะเนาะ
สอนหัวสอนกุ้ง
เอ อเก็บขี้เหยอะออกเพิ่นว่านี่พี่น้อง ไหนๆพี่ลินเบิ่งดู เอาฮูบๆมาเบิ่งดูฮูบๆปากมันน่ะ โอ้
นี่คือมากอันนั้นนะ
ใส่ๆๆลุกขึ้นมาเบิ่งดูมันบ่เห็นสัตว์เนาะ นี่ครับ
เอ๊ะ
คือ คือหมากหยัง
บักอัน
มะขวด
มาขวด
บักหวดบ้านเฮา
มะขวดเนาะ
มาขวดบ้านเฮาน่ะ
อืม
นี่ครับโอเค
มาบัดนี้พอแล้ว
นี่แหละครับเดี๋ยวผมก็จะไปเห็นงานแล้วพี่น้องโอเคครับ
ไป
ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวก็ถ่ายพี่น้องในเบิ่งนะครับเนาะจุดประสงค์ของเอ็มมุกดาก็เพื่อให้พี่น้องรู้จักงานที่ประเทศออสเตรเลียครับ ว่ามันมันมีงานกับภาคการเกษตรที่เขาเฮ็ดกันอยู่ครับ ก็ จริงๆแล้วก็ เขาก็รอวีซ่าเกษตรกันนะครับเนาะ ครับเขาก็รอวีซ่าเกษตรกันแต่ว่า ตอนนี้มันก็ยังบ่มีครับยังบ่มี โอเคครับมื้อนี้เนาะครับเนาะมื้อนี้เขาก็เสร็จงานแล้วครับจบงานแล้วมื้อนี้ก็ อ่าทำงานก็ได้ หกชั่วโมงนะครับเนาะมื้อนี้ก็เพราะว่า มันเมื่อยครับอ่าร้อยสามสิบเหรียญนี่แหละครับประมาณนี้เพราะว่าทุกคนก็บ่ไหวกันเพราะว่า เขาไอ้ยกไม้สาวขึ้นสูงเนาะพี่น้องเนาะยกไม้ แล้วแล้ว มันตีนะครับเครือมันก็สั่นเฮ็ดให้เขาปวดแขนครับแล้วก็ล้าครับสำหรับหมูยิงที่ลากตะข่ายลาก นี่ก็เมื่อยครับ ถ้ามีลูกหลายกับบ่เมื่อยปานใดแต่ว่าลูก อ่าบางต้นลูกหน่อยๆนะครับเมื่อยกันครับก็เลยว่าเอาสำนี้พอครับแต่ละวันน่าจะอีกวันสองวันก็น่าจะจบแล้วครับก็ เสร็จภารกิจนี้ไปครับโอเคครับฝากพี่น้องนะครับเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกดติดตามเนาะครับให้เอกมุกดาพาเลาะนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะพี่น้อง ครับวันนี้ก็เดี๋ยวก็ จะย่างกลับไปหารถแล้วครับโอเคครับเดี๋ยวก็ มีคลิปอย่างดีๆอ่ากะ เสียให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน เรื่อยๆครับ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ